สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันสักเรื่องหนึ่งค่ะนิทานเรื่องนี้บูมน้อยเป็นคนเล่าไปฟังกันค่ะว่าบูมน้อยจะเล่านิทานเก่งไหมจะเล่าแล้วสนุกไหม ในจักรวาลสี่กอมีนักเล่านิทานเยอะบูมน้อยจะติดเป็นดาวดวงเด่นในการเล่านิทานหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
เขาก็เอากันไปพูด แล้วเขาก็ไปคอมเมนต์ในหลายๆช่อง ในลักษณะน้อยอกน้อยใจหนุ่มชัยนาทน้อยใจตัดพ้ออีเสียศูนย์ ว่ารักมากมายทำไมถึงทำด้วยกันขนาดนี้ทำไมเรื่องค่าทนายทำไมจึงจะคิดตั้ง50,000แล้วทำไม จึงช่วยไม่ได้ทำไมจึงมาแบบปลีกตัวออกไปแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้เขาก็น้อยใจแล้วอดีตประแจของอีเสียศูนย์สองคนนี้นะที่เป็นแฟนกันเนี่ยที่เขาเสียเงินอีเสียศูนย์เนี่ยหมดหลายแสนแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปพูดในหลายๆช่องแล้วเอาไปพูดอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับแล้วก็มีคนส่งข่าวมาเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้แน่นอนอันไหนที่ไม่มีข้อมูลบูมจะไม่เอามาพูดพี่
ค่ะก่อนที่จะบอกว่านี่มันเป็นแค่นิทานนะบูมน้อยยืนยันข้อเท็จจริงว่าอันไหนที่ไม่มีข้อมูลจะไม่เอามาพูด ตกลงมันเป็นเรื่องจริงมีข้อมูลข้อเท็จจริง มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือหรือมันคือนิทานค่ะตกลงมันคืออะไรกันแน่ บูมน้อยพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงแอดมินสองคนอดีตแอดมินสองคนของช่องแม่น้องซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ ก็ต้องเป็นคุณเสือกับคุณรอน โดยคนที่บอกว่าไปพูดในช่องนู้นช่องนี้ไปเม้นในช่องนู้นช่องนี้แล้วก็ไปในไลน์กลุ่มนั้นกลุ่มนี้คือบูมน้อยนะคะไม่ใช่ดิฉัน บูมน้อยเป็นคนพูดว่า อดีตแอดมินสองคนนี้ไปแสดงความน้อยอกน้อยใจในหลายๆช่องให้เห็นว่าน้อยใจสาวิตรี คือให้เห็นว่าแตกคอกันแล้วกับสาวิตรีนั่นแหละไปกันไม่ได้แล้วแตกคอกันเรื่อง เงินค่าทนาย 50,000 บูมบอกว่าค่าทนายทำไมแพงจังและทำไมไม่ช่วย คุณเสือก็เลยเสียใจเพราะเหมือนกับว่าตัวเองโดนคดีครั้งนี้เพราะมาช่วยปกป้องสาวิตรี ดิฉันเอาอย่างนี้ก่อนนะคะ เงินค่าทนายมันไม่ใช่ 50,000 นะคะ บูมน้อยไปเอามาจากไหนใครเป็นคนให้ข้อมูลว่าเงินค่าทนาย 50,000 ไหนแหล่งข่าวเชื่อถือได้เงินค่าทนาย น่าจะ มีราคาครึ่งหนึ่ง ของ 50,000 ไม่ใช่ 50,000 ค่ะ แต่ถ้าแหล่งข่าวของบูมน้อยบอกว่า 50,000 แปลว่าแหล่งข่าวของบูมน้อยมีแนวโน้มที่จะพูดอะไรโอเวอร์แซคไลอยู่นะคะดังนั้นเชื่อถือได้จริงหรือแหล่งข่าวนี้ แล้วแน่ใจหรือว่าที่สองคนนี้ ไม่ลงรอยกันและกับสาวิตรีเป็นเรื่องเงิน 50,000 ค่าทนายนี้จริงๆว่าสาวิตรีไม่ช่วยจริงๆทนายสาวิตรีน่าจะเป็นคนติดต่อให้คุณเสือด้วยซ้ำไป ดิฉันถึงได้ทราบว่าเงินค่าทนายจริงๆมันเท่าไหร่
อันนี้มีข้อมูลผมจึงจะพูดอันนี้ผมเห็นหลักฐานหมดแล้วอันนี้คือแตกกันจริงๆทีนี้ ล่าสุดประแจผู้ชายไอ้หนุ่มชัยนาทนี่นะพี่ ก็โดนไต่สวนมูลฟ้องเรียบร้อยหนุ่มสวนยางสามีของอีเสียศูนย์ไม่ถอนฟ้องสุดท้ายเป็นไงครับหนุ่มชัยนาทไม่มีทนายความเลย มาถามค้าน หนุ่มสวนยางไต่คนเดียวครับ ทำไมผมจึงรู้ครับเพราะว่าเขาใช้ทนายชุดเดียวกันกับเรา ในนิทานเนี่ยสมมติว่าผมเอาตัวผมไปอยู่ในนิทานนะพี่
ในว่าแหล่งข้อมูลของบูมเชื่อถือได้ไงคะ บูมมีแหล่งข้อมูลจริงๆหรือว่าบูมคิดเอาเองว่าวันนั้น คุณเสือไม่มีทนาย เท่าที่ดิฉันทราบ มีการยื่นแย้งฟ้องไป คือในการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของศาลกับโจทก์ แต่ฝั่งจำเลยเนี่ยมีสิทธิ์ส่งทนายไปซักค้านหรือส่งเอกสารอะไรไปให้ศาลพิจารณา อันนี้เท่าที่ทราบมีทนายเข้าไปยื่นเอกสาร แย้งการฟ้องอันนี้ให้ศาลเอาพิจารณาประกอบกับ ในวันที่จะมีคำสั่งหรือมีคำพิพากษาคือ3 กค.ที่จะถึงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแหล่งข่าวของบูมเนี่ยเชื่อถือได้แน่หรือแหล่งข่าวของบูมเชื่อถือไม่ได้หรือว่าเป็นตัวบูมเองที่เราจะเชื่อถือไม่ได้ เพราะว่าตั้งแต่ตอนต้นก็ดูพิลึกพิลึกเนี่ยนะคะค่าทนายมันก็ไม่ใช่แล้วและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงแรกที่ให้ฟังได้ยินไหมคะว่า บูมเป็นคนประกาศ ว่าแอดมินถืออดีตแอดมินถือประแจสองคนนี้เขาเป็นแฟนกัน ฉันไม่ได้พูดนะคะแต่บูมเป็นคนพูด ฟังดีๆนะคะอย่าบอกว่าป้ายานไปบิดหรืออะไรยังไงอันนี้ฟังจากที่บูมพูด บูมไปรู้มาจากไหนที่ฉันไม่ทราบแหล่งข่าวบูมบอกอะไรมาที่ฉันไม่ทราบแต่บูมพูดอย่างนี้ว่าอดีตแอดมินเขาเป็นแฟนกัน เห็นไหมคะต้องอ้างนิทานจนได้ ตกลงมันเป็นยังไงคะนิทานมันต้องมีแหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือด้วยหรือ ถ้าเรื่องไม่จริงผมไม่พูดและไอ้ที่พูดมามันมีจริงสักเท่าไหร่คะ มีจริงสักเท่าไหร่
ตอนนี้หนุ่มชัยนาท กับ ผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเป็นอดีตปัจจัยอีเสียศูนย์ตอนนี้ แตกกันแล้วครับ แตกกันแล้วเลิกกันแล้ว คือ หนุ่มชัยนาทกับผู้หญิงคนนี้มาเจอกันแล้วก็ไปอุดหนุนของอีเสียศูนย์หมดตังค์หลายแสนด้วย แล้วทีนี้เป็นไงครับ สองคนนี้แตกกันแล้วเรียบร้อย คือใครคบกับอีเสียศูนย์นะ โดนทั้งคดี โดนทั้งคดีครอบครัวแตกแยกดีนะไอ้ร้อยเอ็ดมันไม่แตกแยกกับเมียมัน <laughs> โดนทั้งคดีครอบครัวก็แตกแยกเห็นไหมครับตอนนี้คือป้าแจกับป้าแจก็เลิกกันแล้วหนุ่มชัยนาทก็เลิกกับผู้หญิงคนนี้แล้วที่เสียเงินให้กับอีเสียศูนย์เยอะแยะมากมายเลิกกันแล้ว
<laughs> ดิฉันต้องตั้งคำถามไปที่บูมอีกครั้งหนึ่งว่าแหล่งข้อมูลคนให้ข้อมูลของบูมเนี่ยเชื่อถือได้จริงเหรอคะว่าคุณเสือกับคุณรอนเขาแตกกันแล้วเรียบร้อยขณะนี้คุณเสือกำลังเปิดคลิปพรีเมียร์อยู่แล้วคุณรอนก็ถือประแจแล้วเขาก็คุยกันดูมีความสุขทุกคนในห้องนั้นก็มีความสุขสนุกสนานกันดีไม่เห็นเขาจะแตกกันตรงไหนเลย ตรงนี้บูมไปเอามาจากไหนคะใครให้ข้อมูลมา ว่าคุณเสือกับคุณรอนเขาแตกกันแล้วก่อนอื่นคือใครให้ข้อมูลมาว่าคุณเสือกับคุณรอนเขาเป็นแฟนกันในเมื่อทั้งคุณเสือทั้งคุณรอนต่างสมรสแล้วทั้งคู่ ต่างคนต่างมีคู่สมรส หนุ่มชัยนาทก็มีครอบครัวคุณรอนก็มีครอบครัวแล้วบูมน้อยไปเอามาจากไหน ว่าสองคนนี้เขาเป็นแฟนกัน
บอกเลยนะพ่อค้าข้าวแกงมึงมาฟังกูนะอีเสียศูนย์ไม่เอามึงเพราะมันไม่ไว้ใจแล้ว มันไม่ไว้ใจแล้วเพราะว่ามึงเนี่ยไปขายความลับ มึงเอาคำพูดที่มันพูดกับมึงน่ะไปพูดให้พี่หวานเจี๊ยบฟังอีนี่มันจะเป็นแบบนี้พี่คอยดูครับ อีเสียศูนย์มันจะเป็นแบบนี้แล้วคอยดูอีป้าฝรั่งเศสหมายสารถึงบ้านเกิดอีป้าฝรั่งเศสอีเสียศูนย์ไม่เอา เหมือนกับหนุ่มชัยนาทไงครับ แต่ละตัวมีแต่อีเก่งๆมีแต่ออกมาพูดมีแต่อีเบ่งๆมีแต่แบบอีฉลาดเกินสุดท้ายเวลาโดนคดีแล้วอีกองเชียร์กองแต๊กกองแช่งพวกมึงเนี่ยไปเชียร์กันเนี่ยกูไม่เห็นหมาตัวไหนสักตัวมาขึ้นศาลแทนไอ้หนุ่มชัยนาทตอนนี้เป็นไงอีป้าฝรั่งเศสเป็นไงชี้เป้าหนุ่มชัยนาทคือคนนี้คือประแจของผู้เสียศูนย์แล้วอีที่ชี้เป้ามึงทำไมไม่มาเป็นพยานล่ะอีฝรั่งเศสมึงทำไมไม่มาเหมือนกันกับไอ้พ่อค้าข้าวแกงเมื่อวานใครบอกว่าผู้เสียศูนย์คือน้องสาวนอกไส้ของพี่กดหนึ่งแล้วอีที่กดหนึ่งน่ะกูถามหน่อยถ้ามันเกิดการฟ้องร้องจริงเนี่ยอีพวกที่กดหนึ่งแล้วไอ้พ่อค้าขายข้าวแกงมึงจะกล้ามาเป็นพยานให้อีเสียศูนย์หรือเปล่ามึงมาดิ
บูมน่าจะเข้าใจอะไรสับสนสักนิดหนึ่งนะคะ การที่ฉันชี้เป้าว่าหนุ่มชัยนาทคือใคร นั่นคือชี้เป้าสำหรับคดีของบูมค่ะที่บูมไปหมิ่นเขาไปเรียกเขาเป็นไอ้แมงดา ชี้เป้าตรงนั้น ไม่ได้ไปชี้เป้าในคดีที่อนามัยฟ้องหนุ่มชัยนาท อันนั้นไม่เกี่ยวกัน แต่ในคดีที่หนุ่มชัยนาทอาจจะต้องฟ้องบูม หรือไปแจ้งความเอาไว้แล้วอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะคะแต่เป็นการชี้ว่า คนที่บูมด่าว่าเป็นไอ้หนุ่มชัยนาทและเป็นไอ้แมงดาปีกทองไอ้นู่นไอ้นี่เกาะผู้หญิงกินนั่นน่ะ คนที่เสียหายจาก คำพูดหรือโพสต์ของบูม คือหนุ่มชัยนาทคือคนนี้คือคุณเสือนี่ ดิฉันชี้เป้าให้ตรงนั้นค่ะ แล้วก็ในการเป็นพยานเนี่ยสมมตินะคะถ้าคุณเสือต้องการ คุณเสือก็สามารถเอาคลิปที่ดิฉันชี้เป้าไว้เนี่ยไปให้ดูที่ศาลว่ามีบุคคลที่สามรู้ว่าไปอ่านโพสต์นั้นแล้วรู้ว่าหนุ่มชัยนาทคนนั้นคือใคร ได้มีการบอกไว้ หรือถ้าต้องการดิฉันก็สามารถทำหนังสือไปได้ นะคะทำหนังสือส่งผ่านสถานทูตไทยว่าส่งให้เอาตรงนี้ไปขึ้นศาลไว้ดิฉันรับรองว่าดิฉันได้อ่านได้เห็นได้และเข้าใจว่าคนที่บูมน้อยเอ่ยถึงว่าเป็นหนุ่มชัยนาทนั้นคือคุณคนนี้คนนี้คนนี้ดิฉันสามารถทำหนังสือส่งไปประกอบ การฟ้องร้องอะไรอย่างนี้ได้ เขาหมายความว่าอย่างนั้นกันค่ะ บูมต้องเข้าใจสมัยไม่ได้เป็นพยานให้หนุ่มชัยนาทใน การไต่สวนมูลฟ้องเพราะว่าไต่สวนมูลฟ้องที่คุณไปกันเนี่ยนะ อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของ โจทก์กับศาล ฝั่งจำเลยมีสิทธิ์แค่ไปถามค้านเท่านั้นแต่เอาพยานเข้าไปส่งไปซักอะไรอย่างนี้ไม่ได้ ต้องรอให้ศาลประทับรับฟ้องซะก่อนแล้วถึงจะมีการเบิกพยานถึงจะ ทางฝ่ายจำเลยก็จะเอาพยานไปได้จะศาลจะประทับรับฟ้องไหม ยังต้องรอนะคะ